เช้าตรู่อย่างนี้นะ
อืม
เห็นหมอกงี้หงอยเลยนะ
หมายถึงพวกเราหงอยหรือว่าหมอกหงอย
หน่อย หน่อยทำไม
หมอกหงอยเลยดูซึมๆไปแล้วหมอก
ตรงไหนวะ
บรรยากาศดีเหลือเกิน เห็นหมอกแบบนี้นะอยู่บนภูเขาแบบนี้นะอยากร้องเพลงเพลงนี้เลยอะ เดินอยู่กลางลมฝน รถชนตายห่า ปลิวล่องลอยทลา เหมือนหมาโดนเตะ มันเหมือนอกหักนะ แล้วก็มายืนดูหมอกพร้อมกระโดดลงไปไม่ได้เหรอ หมอกหน่อยได้ไหม หมอกหน่อยได้ไหม
ตู่เขาร้องงี้เหรอ
อะไรวะพวกเธอนี่เอาใจยากจังเพลงอะไรก็ไม่ชอบสักอย่าง
โอ๊ย
เอางี้ไม่ต้องร้องเพลงไหมสวดมนต์ดีกว่า
อ๋อได้ มหากาลุณิกายานาทาทาทาหาติจานิเทเฮนะ
คุณอิม
ชีวิตนี้ไม่จะเจริญไหมวะ เหมือนทะเลใช่ไหมตรงนี้
อืม
คำถาม
ฮะ
ในทะเลมีอะไร
เออ ปลา
ผิด
อะไร
ในทะเลมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ เพลงช้างอ่ะร้องให้ฝรั่งฟังไง Elephant fan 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 Have you seen elephant
อืม
Elephant is big น้อยลาย has a long nose เขาอ่างงวง
อืม
has a teeth and the งวงเขาอ่างงา
อืม อืม
have ear have eye long tail
อืม
เห็นไหม ไพเราะจะตาย
อน
เจ้า
เราจะขอมอบกลอนบทนี้ให้ในวงเล็บโดยเฉพาะคุณป๋อมแปม
อ่า
กลอนว่า
ขอบคุณมากใจดีจังเลยน่ารักอ่ะเออ
อยากฟัง
ยามได้ตดสดชื่นระรื่นตูด
โอ้โห น้องต้องตดบ่อยแน่
นี่นะ
น้องแบบคำว่าระรื่นตูดทำให้เห็นภาพ
เห็นภาพมาก
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งทำตามเขาฟังก่อน
เออ ยามได้ตดสดชื่นระรื่นตูด
อืม
เออ
ยามได้สูดกลิ่นตดแสนสดใส
โอ้
ยามอยากตดไม่ได้ตดหดหู่ใจ
ถูกถูก
อืม
แสนสบายยามได้ตดสดชื่นเอ่ยขอบคุณค่ะ
ท่องเอาไว้ ขอขอบคุณตองก้าแสนกะ
เผื่อเราจะมีโอกาส
อ่า
กัน คงสักวันได้เจอคงสดใส
อ่า
จงรีบมา พาจมูก สูดดมไป
อ่า
จะตดให้ล้มพับดับคารู
ลมพับดับคารุมันใช่น้องด้วย มันมีอะไรมันมีจุกขวางอยู่แล้วไม่ออกมันก็เลย เป็นลมลมลงไป